สวัสดีครับพบกับเรา 2noobs นะครับ ก็กลับมาเล่น Mario 3D World นะครับ ก็นี่เป็น World 1 ด่านที่ 2 นะฮะ ก็เป็น เล่นไปแล้วรอบนึงครับ แล้วก็ <laughs> ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ก็เลยอัดใหม่ฮะ แล้วก็ครับเข้าไปก็เป็นด่านใต้น้ำนะครับ มีคุณเต่า มี ก็เราปรับไมค์มาใหม่นะครับ ก็จะดูว่า เสียงชัดขึ้นไหมนะฮะ โอ้ เราต้องวิ่งหนีเต่าฮะ กด ก็คลิปที่แล้ว พลาดไปเยอะครับ Nintendo เครื่องใหม่ NX นะครับ ก็ เศร้าใจครับ ว่า เดี๋ยวจัดการเต่ากัน นี่แน่ ว้าว นี่แน่ โว้โว้โว้ โหอ่ะ กระดองนี่ไม่ไหวจริงๆ ก็บ่นนะครับว่า NX นะครับ Nintendo กำลังจะแจกแพร Wii U แล้วนะครับ อ้าว เดินไปเหยียบอย่างนั้นก็ได้ด้วย คือผมก็ไม่ค่อยแฮปปี้ <laughs> ว่า ส่วนในรูท่านซ้ายนี่เราเข้าไปแล้วไม่มีอะไรนะฮะ ก็ ใครที่เป็นเจ้าของ Wii U ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับว่า เกมที่จะออกปีหน้าก็คือเป็นเกมท้ายๆแล้วนะครับไม่มีอีกแล้ว ไม่มีวันโอ้โหโอ้โหไปดีกว่า ที่จะมีเกมออกอีกแล้วนะครับยกเว้นเซลดานะครับ Zelda The Legends ก็ เป็นเกม ที่ทุกคนคาดหวังนะฮะว่าจะสนุกแล้วก็น่าจะเป็น เกมท้ายๆแล้วใน Wii U นะครับเพราะว่า ข่าวออกมาว่า เฮ้ย ข่าวออกมาว่า Nintendo จะ ออกเครื่องใหม่แล้วนะฮะ ก็ ไปได้ไหม ว้า โอ้อย่างนี้นี่เองอ้าว ยังไม่ทันเก็บดาวเลย ว้าว ข้างล่างมันคืออะไรนั่นน่ะอ๋อโคมไฟ เฮ้ย เกลียดเห็ดมากเลยอ้อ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 ยโอ้โหโอ้โห เอาดอกไม้ไฟมาก่อน มาละเห็ดมันขึ้นมาละเก็บดอกไม้ไฟ เย้เป็นแล้วมันทำยังไงล่ะ กด B โอเค โหดละฮะโหดละอ๋อต้องใช้ดอกไม้ไฟในการเก็บดาวนั่นเอง ผม กลัวไอ้ตัวนี้มากเลย เห็ด นี่แน่นี่แน่ นี่แน่โอเค แล้วข้างบนมีอะไรไหม โอ้ ตกใจ คือเมื่อกี้เล่นสไตล์ไปหลายท่อรอบมากครับ เฮ้ยโหลืม นี่แน่นี่แน่ ผมก็อยากรอเก็บเหมือนกันนะครับภาคของเซลดาตัวต่อไป เอ๊ะเหมือนข้างบนมันขึ้นได้เลย เอ้ยไม่ใช่ ครับ ก็แต่วินNintendo โดนวิจารณ์เยอะนะครับว่า <laughs> ช่วงนี้ขายแต่ Amiibo นะฮะ ถ้าใครไม่รู้ว่า Amiibo คืออะไรก็ ลองดูใน channel ได้ครับผมมี unbox อันหนึ่งที่แสงไม่ค่อยดีแล้วก็เศร้าๆแบบว่า <laughs> เป็นคลิปแรกๆแต่เดี๋ยวผมจะใช้ แบบว่ากล้องตั้งดีๆนะ <laughs> คือนั่นเป็นคลิปแบบ unbox แรกๆเลยคืออยากได้ Amiibo เราไปซื้อมาก็เลยไป unbox นะฮะ โอ้ เกลียดเต่ามากเลยอะเต่ามันแบบ เอ้ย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  วิ่งแล้วกัน นี่แน่นี่แน่ โอเค นี่ นี่อย่างนี้นี่เอง เราเข้าใจแล้ว โอ้ เย้เราได้ดาวอันนะอีกอันหนึ่งนะฮะ เหลือได้กัน <laughs> ในกล่องที่เราไปสู้กับ เต่าเรา ตายนะฮะ ไม่จริงเลยมีแถวนี้มีอะไรไหม แต่ Nintendo ก็ยังเรื่อยๆครับเกมยังขายดีอยู่ ก็ คุณปู่ไม่มีวันตายนะฮะ ปู่มาริโอนะฮะ ไม่มีวันตาย โอ้ อ้าว กดซะต่ำเชียว ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับเป็น World 1เนาะ World 1ด่าน2ครับ ก็ เดี๋ยวมาพบกับอีกคลิปหนึ่งนะครับก็ขอบคุณที่รับชมกดไลค์กดแชร์ด้านล่างนะครับ